วันนี้มาท้าพิสูจน์กันค่ะ เจ๊ปานมีวิธีการเก็บไข่ให้นานเหมือนเพิ่งซื้อเมื่อวานเลย ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ หลายบ้านเลยนะคะ ที่ใช้ไข่เป็นโปรตีนหลัก แทนเนื้อสัตว์ บางบ้านก็มื้อเช้าง่ายๆเลยไข่เจียวไข่ดาวสำหรับลูกแล้วก็คนในบ้านนะคะ เมนูไข่จึงเป็นเมนูที่สำคัญของทุกบ้านเลยค่ะเพื่อนๆขาดไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าปัญหาของการเก็บไข่นี่สิคะ เวลาเจ๊ปานซื้อมาทั้งแผงเนี่ยทำไมไข่ถึงเสียง่าย เรามาดูกันก่อนเลยค่ะ โดยเฉพาะไข่ไก่เนี่ยหรือไข่เป็ดนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือเขามีเปลือกที่มีรูพรุนตามธรรมชาติ ไอ้รูพรุนนี้เองมองไม่เห็นด้วยตาค่ะ เพราะว่าเล็กระดับแบบไมครอนเลยนะคะ และเปลือกไข่ที่มีรูพรุนเล็กๆแบบนี้เนี่ยกลับมีส่วนทำให้อากาศและความชื้นสามารถผ่านเข้าไปได้ค่ะทำให้ในด้านสุขลักษณะของการดูแลไข่เนี่ยมันจึงทำให้ไข่เสียง่าย เพราะว่าอากาศเข้าไป แล้วทำให้ไข่เนี่ยเก็บไม่ได้นาน วันนี้เจ๊ปานมีวิธีและเคล็ดลับต่างๆ ในการทำให้เก็บไข่ได้นานมาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะเก็บไข่ไว้ในที่เย็นนะคะ เพื่อรักษาความสดและชะลอการเติบโตของแบคทีเรียค่ะ ในที่ที่เย็นแบบนี้อาจจะไม่ใช่ในตู้เย็นอย่างเดียว แต่หมายถึงอาจจะอยู่ในห้องแอร์หรือในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี ไม่มีแสงแดด ไม่โดนแสงแดดแล้วก็ทำให้ไข่เนี่ยเขาจะสดใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีตู้เย็นก็แช่ไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ เจ๊ปานจะมีกล่องแบบนี้ค่ะ กล่องเก็บไข่หรือกล่องอะไรก็ได้ที่มีฝาปิดมิดชิด ฝาปิดมิดชิดเนี่ยจะช่วยทำให้ไข่เนี่ยไม่ได้ดูดซับกลิ่นต่างๆที่อยู่ในตู้เย็น เพราะว่าไข่เนี่ยเขามีรูพรุนใช่ไหมคะ เวลาใส่ลงไปในตู้เย็นเนี่ยกลิ่นต่างๆในตู้เย็นก็จะดูดเข้ามาในไข่ด้วย แต่ถ้าไข่ที่อยู่ในกล่องเนี่ยกล่องเขาก็จะปิดฝาไว้ เก็บเอาไว้ นอกจากจะทำให้ไข่สดใหม่แล้ว ยังจะทำให้ไข่เนี่ยไม่ดูดซับกลิ่นต่างๆ รสชาติไข่ก็ไม่เปลี่ยนด้วยนะคะ ปิดฝาแล้วเอาเข้าตู้เย็น เก็บได้นานแน่นอนค่ะแบบนี้นะคะ และเคล็ดลับในการเก็บไข่นะคะ เจ๊ปานจะเอาส่วนที่เป็นปลายแหลมเนี่ยคว่ำลงค่ะเพื่อนๆ การเอาปลายแหลมคว่ำลงนะคะ จะช่วยให้ไข่แดงเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางค่ะ ในกรณีที่เราเอาปลายอ้วนคว่ำลงนะคะ ไข่แดงเนี่ยเขาจะมากองอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่เมื่อเอาปลายแหลมคว่ำลงนะคะ บริเวณปลายแหลมเนี่ยจะช่วยพยุงให้ไข่แดงเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางทำให้ไข่แดงไม่แตกง่ายด้วยค่ะทำให้ไข่ข้างในเขาจะสดใหม่ วิธีวางลงไปก็คว่ำลงไปแบบนี้นะคะ และเราจะหลีกเลี่ยงการวางไข่ในที่ที่มีอาหารที่มีกลิ่นแรงนะคะ เช่นกระเทียมหัวหอม หอมใหญ่หอมแดง หรือว่าจะเป็นกลิ่นชีสกลิ่นที่ทำให้ ตัวไข่เนี่ยเขาได้รับกลิ่น เพราะว่าไข่เนี่ยเขามีรูพรุนที่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเขาสามารถดูดกลิ่นต่างๆ ได้แบบง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะเอาไข่เลี่ยงไปจากกลิ่นที่รุนแรงนะคะ อาหารที่มีกลิ่นแรงเนี่ยเราก็วางให้ห่าง เช่นกลิ่นกะปิ กลิ่นหอมแดง กลิ่นกระเทียมนะคะ และทุกครั้งที่เราจะหยิบไข่มาใช้นะคะ พิสูจน์ก่อนว่ามือตัวเองเนี่ยล้างสะอาดแล้ว เพราะว่ามือของเราเนี่ยมีแบคทีเรีย มีเชื้อโรคต่างๆ รูพรุนต่างๆเนี่ยเขาของไข่นะคะ เขาอาจจะดูดความสกปรกและก็ความชื้นของมือของเราเนี่ยทำให้ไข่เนี่ยเสียง่ายนะคะ เราก็ล้างมือให้สะอาดในการที่จะจับไข่ก่อนนะคะ และหลีกเลี่ยงการนำไข่ไปล้างนะคะเพื่อนๆ ในกรณีที่ได้ไข่มาทั้งแผง โอ้โห ไข่มีฝุ่นผงอะไรที่แบบสกปรกมากๆ เจ๊ปานก็จะใช้ทิชชู่นะคะ แล้วก็น้ำสะอาดนำมาจุ่มนะคะ เอาทิชชู่จุ่มน้ำแล้วก็ค่อยๆเช็ด คือใช้วิธีเช็ดเอาละกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเอาไปล้างน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยโอ้โห มันเข้าไปในรูพรุนไข่ ทีนี้เนี่ยไข่เสียเร็วเลยค่ะเพื่อนๆ ไข่แดงข้างในก็จะไม่เป็นตัวแล้วก็ทำให้ไม่สดด้วยนะคะ เชื้อโรคเข้าไปได้ง่ายด้วย เราก็ใช้วิธีเช็ดแล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อน แล้วค่อยนำไปจัดเก็บนะคะ ไข่ที่เราได้มานะคะ เพื่อนๆควรใช้ในวันหมดอายุที่ข้างแผงเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ หรือว่าไม่ควรใช้นานเกินแบบซื้อมาเยอะๆแล้วก็ใช้ไม่ทัน ถ้ารู้ว่าตัวเองอาจจะใช้ไม่หมด ซื้อเท่าที่ใช้นะคะ และอย่าทิ้งไข่ไว้ในที่อุณหภูมิห้องนานเกินไป เพราะจะเป็นการทำให้แบคทีเรียเนี่ยใช้โอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในรอยพรุนของไข่ และเข้าไปอยู่ในไข่ทำให้ไข่ไม่สดนะคะ อันนี้ก็คือแช่ตู้เย็นเลย ได้มาปุ๊บเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ และก่อนที่จะเก็บไข่ ลองเช็คดูก่อนว่ามีรอยแตกร้าวหรือเปล่า เพราะว่ารอยแตกร้าวของไข่หนึ่งใบเนี่ย เวลาวางใกล้ๆกับไข่อื่นเนี่ย เขาจะส่งผลทำให้แบคทีเรียเข้าไปในไข่ใบอื่น ทำให้ไข่ใบอื่นพลอยไม่สดด้วยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็เห็นวิธีการเก็บไข่ที่แบบโอ้โหทำให้สดได้ง่ายๆ เหมือนเพิ่งซื้อเมื่อวานเลย ขั้นตอนแสนง่าย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เจ๊ปานขอตัวเอาไข่ไปเก็บก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ